สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เย้ พี่วีมาแล้วค่ะ พี่วียังอยู่ในสวนค่ะ อยู่ในโปรแกรมของป้าแล้วรวยไร้ขีดจำกัดของ TSW ค่ะ แล้วก็วันนี้ห้องเสื้อของพี่วีสนับสนุนโดย SM สมส่วนค่ะ วันนี้นะคะ พี่วีจะมาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมแต่มีความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานกับการแต่งตัวมีความสุขไร้ขีดจำกัดของพี่วีค่ะ ขอแนะนำตัวเองค่ะ ชื่อ Chaweewann Rehwinkel ค่ะทำคลิปวิดีโอนี้ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้พี่วียังอยู่ในโปรเจกต์ของ บ้าสุดขีด บ้าไร้ขีดจำกัดของครูสิตา SM สมส่วน พี่วีจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ สิ่งดีๆวันนี้พี่วีจะมาแบ่งปัน พี่วีคือใคร พี่วีคือ ได้เรียนคลิปมหากาพย์ 21 วัน และคลิปอื่นๆของครูสิตาเป็น กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตาค่ะ ผลลัพธ์ที่พี่วีได้นะคะ ขอบอกผลลัพธ์ก่อนถ้าใครเพิ่งได้ดูนะคะ พี่วีได้ผลลัพธ์จากการดูคลิปของครูสิตา 1. มีความสุขมากๆ อย่างไร้ขีดจำกัดที่ไม่เคยมีมาก่อน และสุขภาพดีขึ้นเยอะแยะมากเลยทุกคนค่ะ สุขภาพดีมากๆ สุขภาพจากที่ตนเองเมื่อก่อนต้องฉีดยาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ฉีดยาทุกๆเดือน เดือนละ1เข็ม 1 ครั้ง แล้วก็เป็น2ครั้ง แล้วก็เป็น3เดือนครั้งหนึ่ง แล้วก็6เดือนครั้งหนึ่ง และตอนนี้ไม่ต้องฉีดยาเลยตั้งแต่ดูคลิปครูสิตาอย่างเข้มข้น เป็นคลิปมหากาพย์ 21 วันค่ะทุกคนค่ะ เป็นคลิปที่โคตรโคตรดี เป็นคลิปที่ กฎธรรมชาติ เป็นกฎวิทยาศาสตร์ แล้วแต่คนก็จะเรียกกัน แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่พี่วีลูกศิษย์ของครูสิตาหลายหลายคนรวมทั้งครูสิตา พี่วีขออนุญาตเช็คเสียงตัวเองหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่ง ว่าเป็นยังไง พอดีพี่วีอยู่คนเดียวค่ะ โอ้โห ชวีวันเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียงมาแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆ โอ้ยสะใจมากชวีวันเสียงค่ะเสียงค่ะเจ้ โอเค วันนี้พี่วียังทำโปรแกรมอย่างต่อเนื่องค่ะทุกคนค่ะ โปรแกรมของพี่วีคือโปรแกรม 24 ชั่วโมงทำตามผลลัพธ์ใหม่ขึ้นมาทันที โปรแกรมนี้ใครได้เรียนหลายคนได้เรียนกับครูสิตาลูกศิษย์หลายคนจะพูดกันเลยค่ะ ว่าคลิปนี้โปรแกรมนี้ 24 วันทำ 24 ชั่วโมงทำตามผลลัพธ์ใหม่ขึ้นมาทันที เขาได้ผลลัพธ์ได้เงินจากหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักล้านกันเยอะมากหลักหมื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะมาก และ พี่วีวันนี้ทำเป็นวันที่4พี่วีก็ได้ผลลัพธ์ขึ้นมาอย่างสุดใจสุดจิตสุดใจอย่างเซอร์ไพรส์ตัวเองมากๆค่ะทุกคนคะ แต่คุณรู้อะไรที่สุดในวันนี้ทำคลิปแล้วต้องออกมาแบ่งปันพี่วีก็ยังคงทำ24 วันของพี่วีวันนี้คือวันที่4คือจิตตั้งต้น จิตตั้งต้น ก็คือการเริ่มต้นที่เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราจะต้องมีจิตตั้งต้นเหมือนกันตั้งเป้าหมายค่ะทุกคนค่ะจิตตั้งต้นมันสำคัญมาก จิตตั้งต้นของเราถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราจะต้องรู้เลยว่าความสุขอนาคตไม่ใช่อารมณ์ของเราคืออนาคตของเราอารมณ์ของเราคืออนาคตของเราเราจะต้องบวกขาดมีความสุขร่าเริงเบิกบานตลอดเวลาคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นความสุขคือกุญแจไขในทุกๆด้านค่ะทุกคนค่ะความสุขคือกุญแจไขในทุกๆด้านมีความสุขเบิกบานสนุกสนานร่าเริงสุดขีดวันนี้แม้นพี่วีทำงานทั้งวันอยู่ที่สวนนะคะแต่พี่วีก็ยังมีความสุขคุยมีความสุขและโปรแกรมตัวเองตลอดเวลามีความสุขกับทุกๆย่างก้าวที่เราทำงาน คุณขาเมื่อเราฝึกบ่อยๆจิตใต้สำนึกของเราเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติเราต้องโปรแกรมเขาตลอดเวลาทุกคนค่ะ เราจะต้องตัดสินใจเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเมื่อก่อนค่ะพี่วีไม่เคยคิดลักษณะนี้เลยจริงๆพี่วีคิดว่าเอาแค่ตัวเองรอดก็พอแล้วเอาแค่อยู่แบบพอเพียงคนที่พอเพียงคือคนที่เขามีเพียงพอแล้วเขาค่อยพอเพียงแต่เราคิดว่าแค่นี้เราพอเพียงแล้วพี่วีเปลี่ยนจิตตั้งต้นใหม่ค่ะพี่วีเปลี่ยนจิตตั้งต้นใหม่ว่าพี่วี ออกมาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วพี่วี ต้องขออภัยนะคะทุกคนที่ได้ยินเสียงพี่วีปกติพี่วีไม่ได้เสียงแบบนี้ แต่คุณสามีนอน <laughs> หลับพี่วีก็เลยต้องมาพูดลักษณะนี้จริงๆเป็นคนที่เสียงแหลมมาก เนี่ยมากเนี่ยจะเสียงพี่วีแต่ วันนี้จิตตั้งต้นของเราพี่วีพอเปลี่ยนจากการที่บอกว่าฉันพอแล้วเอาแค่นี้ก็ได้ฉันมีความสุขแล้วฉันมีสมบัติมีอะไรมีมากมายที่ตัวเองพออยู่พอกินตายไปก็เอาไม่หมดนี่คือความคิดเมื่อก่อนของพี่วีค่ะแต่พอได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเฮ้ยเขาบอกว่าเราต้องขยายใจเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนออกมาสร้างผลลัพธ์ใหม่ Chaweewann ออกมาสร้างผลลัพธ์ใหม่มีความสุข ร่าเริงเบิกบานมันไม่มีใครเขาตายโดยการที่สนุกเบิกบานหรอกพี่วีเปลี่ยนจิตตั้งต้นใหม่เพื่อที่จะ สร้างผลลัพธ์เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและสร้างผลลัพธ์ใหม่เพื่อที่ออกมาช่วยเหลือผู้คนสิ่งนี้ทำให้พี่วี อย่างนี้เลยทุกคนค่ะมีความสุขแล้วก็ นั่นคือจิตตั้งต้นที่มันสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องภูมิใจในสิ่งที่เมื่อก่อนเรา เป็นแบบไหนเศร้าเหงาซึมเศร้าแค่นี้พอแล้วอะไรก็ได้หรือทุกอย่างที่มันไม่ดีมันทำให้ตัวเองไม่มีความสุขอ่ะนั่นคือ เรามองไปเห็นข้างหลังครูสิตามีคำคำนี้ที่พี่วีรักมากเลยครูสิตาบอกว่า มองข้างหลังให้ภูมิใจ แล้วมองข้างหน้า ด้วยความหวังใหม่ ความเขาเรียกอะไรอะมองไปข้างหน้าให้เรามีความหวังใหม่ให้มีมองเห็นประกายความสำเร็จเพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนนี่คือสิ่งที่พี่วีชอบมากตื่นรู้ในคำคำนี้มากๆทุกคนค่ะ เมื่อเราอยากจะประสบความสำเร็จเพื่อออกมาช่วยเหลือผู้คนเราต้องสู้สุดๆมันไม่ใช่ตัวเราคนเดียวแล้วนะ Chaweewann มันไม่ใช่แค่เราแต่มันเป็นคนที่เราออกมากล้ามาแบ่งปันพี่วีรักการแบ่งปันไปเลยค่ะทุกคนค่ะมีความสุขวันนี้เมน3 ทุ่มกว่าพี่วี4 ทุ่มแล้วพี่วี ทำสมาธิสดเสร็จจริงๆทำสมาธิเสร็จพี่วีก็จะเตรียมตัวเข้านอนแต่วันนี้ยังไงฉันก็ต้องออกมาแบ่งปันมันมีความสุขมันมีเหมือนกับว่ามีคนรอฉันอยู่ไม่รู้ใครอ่ะแต่ฉันอยากออกมาแบ่งปันนะฉันมีความสุขดูคลิปแล้วเพราะว่าวันนี้ทำงานทั้งวันเราดูคลิปแล้วเรามีความสุขฉันอยากทำอยากทำอยากออกมาแบ่งให้ทุกคนฟังทุกคนค่ะ คุณอย่า ขอบอกพี่วีเองเอายกตัวอย่างตัวเองแล้วกัน ไม่จะเป็นคนหนึ่งรักการเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเองแต่พอได้เรียนรู้ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลรู้เลยว่าฉันทำได้อีกมันมองเห็นคุณค่าของตัวเองมันมองเห็นความสำเร็จของตัวเองมันมองเห็นความยิ่งใหญ่ที่เราออกมาช่วยเหลือผู้คนเป็นแสงเทียน เล่มหนึ่งเล็กๆอยู่ในประเทศออสเตรเลียแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนทั่วโลกเขาได้ดูในคลิปนี้จะมีคนออกมาดูและมีความสุขกับพี่วีพี่วีปรารถนาและอธิษฐานจิตเช่นนี้ทุกคนค่ะพี่วีเป็นแค่ป้ายบอกทางค่ะให้คุณไปดูคลิปครูสิตาให้คุณไปเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเพราะว่า มันเป็นทางลัดของชีวิตและมันดึงดูดได้ทุกอย่างของชีวิตเลย และคุณรู้ไหมคะเมื่อเรารู้จิตตั้งต้นของเราว่าเรา อยากออกมาช่วยเหลือผู้คนเพื่อที่ ฉันต้องรีบทำผลลัพธ์ เพื่อออกไปช่วยคน Chaweewann ฉันต้องทำบ้าบอใครจะเรียกว่าฉันอีบ้าอีบ้าโดน การที่พี่วีออกมาแต่งตัวลักษณะเช่นนี้แม้แต่คนรอบข้างค่ะแม้แต่คนรอบตัวคุณสามียังไม่พอใจขู่เลยบอกว่าจะ unfriend เธอแล้วนะอยู่ใน Facebook พี่วีก็ เพราะอะไร มันรู้ว่าหน้าที่ความสุขของเราและเชื่อว่าหลายคนเห็นหน้าพี่วีก็ต้องยิ้มอยู่แล้ว และคุณรู้ไหมคะเมื่อเรามีจิตตั้งต้นที่อยากจะช่วยเหลือคน เชื่อจักรวาลเห็นแล้วว่า Chaweewann ชอบจักรวาลจะส่งมาแต่ถ้าเกิดเราแค่อยากเฮ้ยฉันอยากจะทำอย่างนั้นฉันอยากจะขายสินค้าให้มันได้เงินเยอะๆฉันอยากจะ ทำเพื่อได้กำไร ในลักษณะการขายของหรืออะไรพวกเนี้ย มันจะยิ่งอยากยิ่งอดยิ่งอยากยิ่งหมดคนที่อยากก็คือคนที่หมดฉะนั้นเราต้องมองเห็นความเหลือเฟือบอกกับตัวเองไม่ใช่แค่ปากพูดค่ะบอกกับหัวใจของตัวเองว่าไม่ในโลกนี้เหลือเฟือเราช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่แค่ตัวเราเราประสบความสำเร็จเพื่อคนเพื่อออกมาช่วยเหลือผู้คนเพราะเชื่อว่าเมื่อมีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่คนเขาจะเชื่อพี่วีบอกกับตัวเองเช่นนี้ค่ะพี่วีตั้งเป้าหมายเพื่อออกมา ช่วยเหลือผู้คน ปากนี้หน้านี้ไม่สนใจว่าใครจะดูแล้วหัวเราะและเยาะแบบไม่สนุกแต่พี่วีเชื่อว่าพี่วีทำเพื่อความสนุกสนานพี่วีทำเพื่อความ เขาเรียกอะไรอะ อยากจะทำให้คนมีความสุขภายนอกมันมีเรื่องเศร้าเยอะแยะค่ะทุกคนค่ะเรื่องที่ร้ายๆแม้ในข่าวพี่วีนะลบดูการข่าวลบดูข่าวเขาเรียกอะไร หยุดดูข่าว เกือบทั้งหมดเลยและพี่วี ไม่ดูละครเมื่อก่อนนะชอบดูเหลือเกินละครทีวีใน YouTube ทีวีบ้านเรานะแต่เดี๋ยวนี้หยุดดูเลยมีเวลามาพัฒนาตัวเองมีเวลามาพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะ รู้เลยว่าเมื่อความตั้งใจของเราไม่หยุดแน่นอนเมื่อความตั้งใจของเราฉันไปต่อไปต่อนี่คือจิตตั้งต้นของพี่วีมันสำคัญมากๆกับการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะทุกคนค่ะ เมื่อคนเราเห็นคนที่มีความสุข มีความ สำเร็จ ให้เราชื่นชมยินดีมีความสุข คุณรู้ไหมคะยิ่งเราชูใครให้เขาประสบความสำเร็จเรายิ่งมีความสุขเรายิ่งได้ผลลัพธ์ครูสิตาจะบอกเสมอว่ายิ่งฉันออกมาช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งได้ความมั่งคั่งมากเท่านั้น ฉัน ยิ่งฉันออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมีความสุขของพี่วีเองนะยิ่งฉันมีความสุขยิ่งฉันมีความสุขฉันยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆมาหาฉันมากมายนี่คือสิ่งที่พี่วีพูด รวมทั้งกับครูสิตาเคยบอกประจำมันทำให้ตัวเองเชื่อในกฎแรงดึงดูดเพราะว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันเป็นกฎ ธรรมชาติมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์หรือกฎอะไรก็แล้วแต่ที่คนพูดแต่มันทำแล้วมันทำให้เรามีความสุขพี่วีเชื่อสุดใจใครจะบอกว่าล้างสมองก็ช่างมันเชื่อตัวเองมาเป็นเกือบ50ปีแล้วทุกคนค่ะ40กว่าปี แล้วมันยังไม่มีชีวิตที่พุ่งกระจูดเราไม่กล้าช่วยเหลือใครมันรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพแต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอย่างไรแต่พอพี่วีได้มาเชื่อครูสิตาเชื่อกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนึกออกเลยว่าเฮ้ยฉันจะออกมาช่วยเหลือคนยังไงเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาคนเป็นคนที่รู้มีความรู้เยอะแยะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะออกมาช่วยยังไงเป็นสิ่งที่ดีมากพี่วีมีความสุขมากที่ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนโอ้ยขนลุกเลยจักรวาล confirm ค่ะ เมื่อเรามีปัญญาเรารู้เลยว่าเฮ้ย ฉันออกมาช่วยเหลือคนฉันออกมาให้สิ่งดีๆให้คนให้เขาประสบความสำเร็จครูสิตาจะบอกเสมอว่ายิ่งฉันให้สิ่งดีๆกับผู้คนยิ่งฉันให้ฉันยิ่งได้ ยิ่งฉันให้ คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากเท่านั้นคำว่าให้ทุกคนคะคำว่าให้ไม่ใช่การให้เงิน คุณให้เงินให้ของ มันจะทำให้คนที่ขี้เกียจคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนสองประเภทนะที่เราไม่ควรที่จะช่วยเหลือคือคนที่ขี้เกียจ กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ฉะนั้นพี่วีนะเป็นคนที่ ไม่ขยันแต่พี่วีชอบการเรียนรู้ไม่ขยันแต่พี่วีชอบทำทำทำแล้วก็ให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปนั่งไปทำอะไรก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งของตัวเองพูดก็เลย ออกมาให้ พี่วีแม้วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดทุกคนค่ะแต่พี่วีอัดวิดีโอไว้แล้วทุกคนเชื่อเลยได้เข้าไปดูและก็จะมีความสุขกับพี่วีบวกขาดมีความสุข ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งก็คือบอกรักขอบคุณปิติสุขมีความสุข ไร้ขีดจำกัดแล้วระรี่ระริก ตลอดก็เรียกอะไรหัวใจเราฟงฟูฟองฟองโตตลอดเวลานั่นคือความสุขเป็นคลื่นที่ดึงดูดได้แบบง่ายๆเลยทุกคนค่ะ ลุก ครูสิตาบอกว่าให้เราลุกออกมา มองเห็นความเหลือเฟือ มากกว่ามองถึงแค่ตัวเราอย่ามองแค่เฉพาะตัวเราให้มองเห็นคนอื่นที่ไกลมากกว่านั้นสมัยนี้เราโชคดีมากที่เรามีอินเทอร์เน็ตมีแค่ โทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตได้มี Facebook เราก็สามารถดูคลิปของพี่วีได้แล้วพี่วีก็สามารถดูคลิปของครูสิตาทุกคนค่ะดูกับคนที่เขาประสบความสำเร็จครูสิตาติดหนี้10 ล้านติดหนี้10 ล้านเริ่มต้นจากการทำธุรกิจจากติดหนี้10 ล้านเหลือเงิน20 บาทไปกู้เข้ามาแล้วทำธุรกิจประสบความสำเร็จแค่4 ปี4 ปีครูสิตาประสบความสำเร็จดังใหญ่หลวงมากเลยครูสิตาจริงๆครูสิตาบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นมหาเศรษฐีตอน7 เดือน7 เดือน100 ล้านทุกคนค่ะจากติดลบ10 ล้าน ฉะนั้นหากคุณก็ใช้สมองอัจฉริยะของคุณคิดแล้วกันว่าคุณ จะเชื่อคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือเดินงม หาทางของตัวเอง ส่วนพี่วีค่ะพี่วีเชื่อครูสิตาค่ะเพราะว่าพี่วีพิสูจน์จากตัวเองแล้วมันมีความสุขใครที่เพิ่งมาได้ดูพี่วีพี่วีขอแนะนำให้ทุกคนไปดูคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตา และก็ดูคลิป24 วันทำตาม ประสบความ24 ชั่วโมงทำตามผลลัพธ์ใหม่ ยิ่งใหญ่ทันทีอะไรพวกนี้อยู่ใน YouTube มันมีทุกคนคะมันมีแล้วฟรีด้วยเราจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตไปแล้วเราก็หาความรู้ใส่ตัวเองหยุดการอยากรู้เรื่องของคนอื่นหยุด การ ดูข่าวเอาเวลามาพัฒนาตัวเองทุกๆวันเรา เวลาเราถอยหลังทุกวันทุกวันทุกหนึ่งนาทีของเราอาจมีคนล้มตายเยอะแยะแต่ทุกหนึ่งนาทีที่พวกเรายังมีลมหายใจอยู่ให้เรา ทำให้ตัวเองมีคุณค่าค่ะทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะทำให้ตัวเอง ช่วยเหลือผู้คนส่งคลิปแชร์คลิปดีๆให้กับทุกคนได้ตื่นรู้อย่างที่พี่บีบอกค่ะพี่บีเป็นแค่ป้ายบอกทางให้ทุกคนไปเรียนรู้กับครูสิตาเพราะตนเองเรียนรู้ประสบความสำเร็จและตนเองอธิษฐานจิตด้วยทุกคนค่ะพี่วีอธิษฐานจิตทุกครั้งที่ทำ ไลฟ์วิดีโอพี่วีอธิษฐานจิตแล้วแชร์พี่วีอธิษฐานจิต แล้วทำอธิษฐานจิต ทำได้สตังค์มาทำธุรกิจกับครูสิตามันได้มากกว่าเงินมันได้มากกว่าความสุขมันได้ทั้งหมด6ด้านของชีวิตนั่นคือกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ คิดวิเคราะห์ว่าสิ่งไหนมันควรทำทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้มีตัวเองมีความมั่งคั่งเสร็จแล้วเราทำให้แบ่งปันให้กับทุกคนแบ่งปันแบ่งปันแบ่งคลิปดีๆแชร์คลิปดีๆอธิษฐานจิตค่ะและเราเชื่อเลยเมื่อเราได้เราให้มากพอจักรวาลจะมองเห็น สิ่งที่เราตั้งใจจิตตั้งต้นของเราอธิษฐานให้คนแชร์คลิปให้คนเขาได้เห็นเพื่อที่เขาจะได้เปลี่ยนชีวิตเขาจะได้เปลี่ยนชีวิตเขาจะได้มีความสุขและเชื่อมั่นว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้จะประสบความสำเร็จและเข้าไปดูในคลิปครูสิตาพี่วีมีความสุขที่จะมาแบ่งปันกับทุกคนและพี่วีมีความสุขที่จะ ออกมาแบ่งปัน สิ่งดีๆวันนี้มาแค่นี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปวันพรุ่งนี้วันที่5กันค่ะ